ดูกิจกรรมในพื้นที่หลายจังหวัดภาคเหนือกันก่อนนะครับ หลายจังหวัดภาคเหนือจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ที่ห้องรวงผึ้งหนึ่งศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำข้าราชการอัยการศาลทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เจ้านายฝ่ายเหนือกงสุลประจำจังหวัดเชียงใหม่และประสบกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังได้มีการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่จำนวนหนึ่งชุดชื่อการแสดงรำถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมจังหวัดลำปางนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปางนำหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวลำปางร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและในช่วงค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลโดยมีประสบกนิกรชาวลำปางทุกหมู่เหล่าพร้อมใจร่วมพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ประชาชนชาวลำปางต่างเปี่ยมด้วยความปลื้มปิติที่ได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีพร้อมยืนยันจะยึดมั่นในแนวทางแห่งความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้มั่นคงและยั่งยืน ที่หอประชุมเสรีพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนายบุญลือธรรมธารานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือนศาลทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและประสบกนิกรชาวแม่ฮ่องสอนร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่หอประชุมจังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวเดบบี้ ดุสิตนานนท์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน นายโยธินประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายชาตรีทินนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกกาชาดจังหวัดลำพูน สมาชิกแม่บ้านมหาดไทย ภาคเอกชน ภาคการศึกษา และภาคประชาชนเข้าร่วมพิธีพร้อมกันนี้จังหวัดลำพูนขอเชิญประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด